ประเทศสยาม ปีพุทธศักราช 2411 ภายหลังการผลัดเปลี่ยนแผ่นดิน เข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 นอกจากประเทศไทยต้องเผชิญกับภัยอันตราย จากการล่าอาณานิคมของประเทศฝรั่งเศส และอังกฤษ ที่หวังจะยึดครองประเทศสยามเป็นเมืองขึ้นแล้ว ในขณะเดียวกัน ภัยจากโจรผู้ร้ายในประเทศ ได้ก่อตัวเป็นรูปธรรมอย่างชัดเจน สร้างความเดือดร้อนไปทุกหย่อมหญ้า ปัญหาภัยโจรที่เกิดขึ้นนี้ น่าจะมาจากสาเหตุสำคัญ2ประการ ประการแรกคือสภาวะข้าวยากหมากแพง เศรษฐกิจตกต่ำต่อเนื่องมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรี และต้นกรุงรัตนโกสินทร์ การดักจี้ตีปล้นฉกชิงวิ่งราว กระทำกันอย่างอุกอาจ ทั้งในเขตพระนครและหัวเมืองในต่างจังหวัด ประการต่อมา เกิดจากพฤติกรรมของข้าราชการบางคน โดยเฉพาะตามหัวเมืองต่างๆที่รีดนาทาเร้นข่มเหงราษฎร จากความผิดเล็กน้อยหนีเตลิดเข้าป่า กลายเป็นโจรเป็นเสือก็มีมาก ที่มีนิสัยสันดานเป็นโจรอยู่แล้วก็ยิ่งอาละวาดหนักยิ่งขึ้นไปอีก แม้จะถูกปราบปรามอย่างหนักในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 แต่ปัญหาเรื่องโจรผู้ร้ายได้บานปลายขยายตัวข้ามยุคข้ามสมัย จากช่วงรัชสมัยของรัชกาลที่ 5 เข้าสู่รัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ได้เกิดขุนโจรมีชื่อหลายคนในยุคนี้ ทางภาคใต้มีชื่อของรุ่งดอนทราย และดำหัวแพร ช่วงเวลาเดียวกันนี้ในภาคกลางและภาคเหนือตอนล่าง ก็ปรากฏชื่อของเสือไทย จนล่วงเข้าสมัยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง ซึ่งถือว่าเป็นจุดแตกหักของการปราบปรามชุมโจรก๊กต่างๆก็ได้ปรากฏนามของ เสือฝ้าย เสือใบ เสือดำ เสือมเหสวน เสือผาด เสือขาว กับอีกสารพัดเสือในเวลาต่อมา พฤติกรรมหรือเรื่องราวของบุคคลนอกกฎหมายเหล่านี้ ได้เข้ามามีบทบาทในบริบทของสังคมไทย ทั้งโดยทางตรงและทางอ้อม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวชีวิตของเสือไทย ที่เข้าไปเกี่ยวข้องกับเกร็ดประวัติศาสตร์ของบุคคลสำคัญหลายคนในช่วงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 และรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 อย่างน่าสนใจยิ่ง ประวัติศาสตร์ได้บันทึกว่าโจรผู้ร้ายในยุคสมัยนั้น มีหลายรูปแบบ และกระทำอย่างไม่เกรงกลัวต่ออาญาแผ่นดิน จาบจ้วงถึงขั้นเข้าไปลักพระราชทรัพย์ในเขตพระบรมมหาราชวังบ่อยครั้ง โดยเจ้าหน้าที่บ้านเมือง ไม่สามารถจับตัวมาลงโทษได้เลย ไม่เพียงแต่ประชาชนตาดำๆจะได้รับความเดือดร้อน แม้กระทั่งเสนาบดีใหญ่อย่างพระยารองเมือง ก็ยังถูกวิ่งราวหมวกที่สวมอยู่บนศีรษะไปต่อหน้าต่อตา โดยโจรหายลับไปในกลีบเมฆอย่างจับมือใครดมไม่ได้ บางครั้งพวกโจรรวมตัวกันเป็นก๊กใหญ่ คำว่าชุมโจรหรือซ่องโจร น่าจะปรากฏเป็นรูปธรรมชัดเจน ในยุคสมัยนั้น เพราะมีคดีสำคัญที่ตำรวจสามารถจับโจรได้คราวเดียวถึง 41 คน ที่น่าประหลาดใจก็คือ ทั้งหมดล้วนเป็นครอบครัวเดียวกัน มีตั้งแต่พ่อแม่ลูกและญาติพี่น้องโจร นักประวัติศาสตร์บางท่านวิเคราะห์ว่า อาจเป็นเพราะกฎหมายในเวลานั้นรุนแรงมาก เปิดช่องให้เจ้าหน้าที่สามารถจับกุมเมียโจรมาคุมขังได้ ถ้าหากโจรหนีไปหรือต่อสู้ขัดขวางไม่ยอมให้จับกุม ทำให้บางโจรบางก๊ก ยกตระกูลปล้นเสียเลย เรื่องราวของวัฒนธรรมครอบครัวโจรนี้ ได้ตกทอดมาในระยะหลัง ได้เกิดเป็นหมู่บ้านโจร ตำรวจปราบปราม ไม่ได้ถึงกับต้องจุดไฟเผา ปราบปรามไม่ได้ จุดไฟเผาทำลายกันทั้งหมู่บ้านก็ทำมาแล้ว เกี่ยวกับเรื่องนี้มีรายละเอียดที่น่าสนใจ ดังจะได้เล่าให้ท่านผู้ฟัง ฟังในโอกาสต่อไป ยิ่งไปกว่านั้น ได้เกิดแก๊งอั้งยี่ ซึ่งเป็นพวกชาวจีนนอกกฎหมายรวมตัวกันออกปล้นจี้เรียกค่าคุ้มครอง โดยไม่เลือกว่าเป็นชาวจีนหรือชาวไทย เหิมเกริมถึงขั้นกระทำการลักษณะขบฏ จะยึดครองหัวเมืองสำคัญ อย่างเช่นจันทบุรี ภูเก็ตและระนอง โดยเฉพาะที่จันทบุรีนี้รุนแรงมาก แม้เป็นช่วงที่ฝรั่งเศสยึดครองจันทบุรีอยู่ พวกอังยี่ก็ไม่ละเว้น ไม่เกรงหน้าอินหน้าพรหม ทหารฝรั่งเศส คนไหนทนไม่ได้ ต้องลุกขึ้นมาปกป้องผลประโยชน์ตัวเอง รบราฆ่าฟันกับพวกอังยี่เลือดนองจันทบูรณ์ ล้มตายด้วยกันทั้งสองฝ่าย รวมทั้งชาวไทยที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ ก็พลอยบาดเจ็บเสียชีวิตไปด้วย ในกรุงเทพ พวกอังยี่อาละวาดหนัก บางครั้งก็ยกพวก พายเรือออกปล้นตามลำคลองต่างๆโจรอังยี่มีอิทธิพลมาก ถึงขั้นต้องออกกฎหมายควบคุมพวกนี้โดยเฉพาะ บรรดางิ้วลิเก ละครต่างได้รับความเดือดร้อน เพราะพวกอังยี่ จนไม่สามารถทำมาหากินได้สะดวก ต้องไปหาคนมาคุ้มครอง เพราะลำพังที่จะพึ่งเจ้าหน้าที่บ้านเมืองคงไม่ทันการ เล่ากันว่า บรรดาคณะงิ้วลิเก คณะละครหลายคณะ ถึงกับต้องอัญเชิญพระนามของเจ้านายบางพระองค์ อย่างเช่น พระนามของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ มาประดับไว้เป็นยันป้องกันภัย ตามถนนหลายสายในตรอกซอกซอยก็เต็มไปด้วยนักเลงและอันธพาล ถึงตรงนี้เราคงจะต้องแยกนักเลงและอันธพาลออกจากกัน นักเลงเกิดมีมาเพื่อคุ้มครองตัวเองและพรรคพวก ไม่ข่มเหงใคร แต่พร้อมที่จะสู้ยิบตาหากถูกรังแก ในขณะที่อันธพาลเป็นพวกกวนเมืองไร้คุณธรรม คำนึงผลประโยชน์ตนเองและพวกพ้อง เป็นเพราะคนพวกนี้เดินรวมกันไปมาในสังคม จึงถูกเหมารวมกันเรียกว่านักเลงอันธพาล ซึ่งความเป็นจริงแล้วน่าจะเป็นคนละพวกคนละพฤติกรรมกัน นักเลงหัวไม้ในสมัยนั้นก็มีอยู่ด้วยกันหลายก๊ก แต่ที่ขึ้นชื่อลือชาเป็นที่รู้จักกันดี เห็นจะมีแต่ก๊กนักเลงสามยอด ที่คุมพื้นที่ย่านนางเลิ้ง กับบริเวณเขตติดต่อ และก๊กลักกัก ที่คุมอยู่แถวย่านเยาวราชบ้านหม้อเจริญกรุง นักเลงโตพวกนี้ หากไม่ตีกันระหว่างก๊กก็มักเข้าไปมีเรื่องตามโรงยาฝิ่น และโรงเหล้า ที่ตั้งอยู่เป็นหย่อมๆตามย่านต่างๆในพระนคร ซึ่งนอกจากไม่เกรงกลัวกฎหมาย และไม่เคยเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือพลตระเวนอยู่ในสายตาแล้ว ยังเหิมเกริม ยกพวกตะลุมบอลกับทหารเรือทหารบกรวมทั้งทหารมหาดเล็กจากวังหลวง และมหาดเล็กจากวังนางเลิ้งของเสด็จในกรมหลวงชุมพร จนพระองค์ต้องควงไม้ตะพดทองเหลืองออกจากวัง มากำราบนักเลงด้วยพระองค์เอง อย่างไรก็ตามชีวิตของนักเลงก็เต็มไปด้วยอันตรายรอบด้าน และหมิ่นเหม่ต่อการทำผิดกฎหมายได้ง่าย จับพลัดจับผลูจะถูกกล่าวหาว่าเป็นอันธพาล หนีกฎหมายกลายเป็นโจรหรือถูกตราหน้าว่าเป็นเสือร้ายก็มาก ตัวอย่างนักเลงที่จ้อง เผชิญกับวิบากกรรมในเรื่องนี้ก็คือเสือไทยนั่นเอง เมื่อบ้านเมืองเต็มไปด้วยภัยโจรดังที่เล่ามา พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 จึงได้ทรงมีพระบรมราโชบายที่จะแก้ไขปัญหาอย่างถาวร ในปีพุทธศักราช 2435 ได้ทรงมีพระราชดำริปรับปรุงกิจการตำรวจให้ทันสมัย โดยตั้งศาลโปลิสภาขึ้นมา ทำหน้าที่พิพากษาคดีความบางประเภท ขึ้นตรงต่อกระทรวงยุติธรรม พร้อมกันนั้นทรงโปรดให้กระทรวงมหาดไทยจัดตั้งกรมพระนครบาล และกรมกองตระเวนซ้ายขวา ให้จัด กรมพระตำรวจออกเป็น4กอง โดยเฉพาะกองสืบราชการลับ ตามจับโจรผู้ร้ายและพวกอั้งยี่ ทั้งในนครบาลและหัวเมืองต่างๆ อีกทั้งยังให้ทำรายงานถวายพระองค์ทุกระยะ พร้อมกันนี้ได้ทรงจัดการบริหารราชการส่วนภูมิภาคตามแบบมณฑลเทศาภิบาล ขึ้นตรงต่อกระทรวงมหาดไทย เพื่อกำกับดูแลการทำงานของข้าราชการ ตามหัวเมืองอย่างใกล้ชิด เลิกระบบเจ้าเมืองเจ้าภาษี หรือที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพทรงเรียกว่าระบบกินเมือง ที่สร้างความเดือดร้อนให้กับราษฎร ในคราวเดียวกันนี้ยังทรงโปรดให้จ้างโปลิสต่างชาติ หรือตำรวจฝรั่ง ส่วนใหญ่เป็นชาวอังกฤษ เข้ามาฝึกกองพลตระเวนหรือตำรวจไทย พวกตำรวจฝรั่งนี้เมื่อรับจ้างมาแล้วก็จะพาตำรวจแขกอินเดียที่อยู่ในบังคับของตัวเองติดตามมาด้วย กรมพระตำรวจหรือ กองตระเวนในสมัยนั้น จึงปะปนกันไป มีทั้งพลตระเวนฝรั่ง แขกไทยและจีน ปรากฏการณ์สำคัญที่สมควรนำมากล่าวก็คือ เจ้านายชั้นสูงบางพระองค์ ได้ทรงช่วยสอดส่องดูแลแก้ไขปัญหาโจรผู้ร้ายอย่างใกล้ชิด ในบันทึกประวัติศาสตร์นั้น กรมหลวงพรหมวรานุรักษ์ ได้กราบบังคมทูลรายงานคดีสำคัญเป็นทางลับ ให้กับพระพุทธเจ้าหลวงทรงทราบอย่างต่อเนื่อง สำหรับเจ้านายอีกพระองค์หนึ่ง ที่ท่านจะได้รู้จักพระองค์เป็นอย่างดีก็คือพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ หรือเสด็จเตี่ยพระบิดาแห่งกองทัพเรือไทย พระราชโอรสลำดับที่ 28 ของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์ ได้ทรงปลอมแปลงพระองค์เป็นชาวบ้าน ปะปนสืบข่าวตามโรงบ่อนเบี้ย และโรงยาฝิ่น จนทราบไปถึงพระเนตรพระกรรณของพระพุทธเจ้าหลวง ต้องเสด็จมาทรงแอบซุ่มทอดพระเนตรพระราชโอรสของพระองค์ ดังรายละเอียดจะเล่าในช่วงต่อไป การเสด็จออกสืบราชการลับของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ โดยการปลอมแปลงพระองค์ คลุกคลีอยู่ในหมู่นักเลงและชาวบ้าน อย่างไม่ถือพระองค์ในครั้งนั้น ได้ก่อเกิดตำนานเล่าลือมากมาย เล่ากันอย่างไม่รู้จบ หนึ่งในตำนานแห่งนั้นที่เกือบจะถูกหลงลืมไปแล้วก็คือ เรื่องราวของพลทหารมหาดเล็ก หลิมทองย่อน สมญานามเสือไทย หนึ่งใน7ทหารเสือ กรมหลวงชุมพร อดีตทหารมหาดเล็กปลุกบรรทมผู้เรืองอาคม เสือใหญ่ ที่มีชีวิตเร้นลับพิสดารที่สุด จนหลายคนคิดว่าเป็นเพียงคำล่ำลือหรือตำนานเลื่อนลอยที่ไม่มีตัวตนที่แท้จริง และบัดนี้ เสือไทย จอมโจรจอมอาคม ทหารเสือกรมหลวงชุมพรที่จะเล่าให้ฟัง ในโอกาสต่อๆไป จะนำมาเผยแพร่สู่ท่านผู้ฟังเป็นครั้งแรก ยังไม่เคยเผยแพร่ที่ไหนมาก่อน กรุณาติดตามบทนำ ตอนที่2อย่าพลาดนะครับ